สวัสดีค่ะ วันนี้มีกระเบื้องแผ่นใหญ่มานำเสนอนะคะ ลวดลายมีหลากหลายรูปแบบ แผ่นใหญ่ขนาด 120 คูณ 240 เซนติเมตร หรือที่เรียกกันว่ากระเบื้อง Big Slab นะคะ สำหรับลวดลายมีทั้งลายหินอ่อน สีขาว สีชมพู สีเทา สีดำ สีน้ำตาล ทั้งผิวเงาและผิวหยาบ สินค้ามีสต็อกพร้อมส่ง และกระเบื้องอีกหลากหลายขนาดลวดลาย ลองแวะเข้ามาชมทางร้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนข้อดีของกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ กระเบื้องแผ่นใหญ่จะให้ความหรูหรา luxury และลดรอยต่อของพื้นที่ให้ดูกว้างขึ้น ร่องยาแนวก็จะน้อยลง เพิ่มพื้นที่ให้ดูกว้างหรูหราโมเดิร์นขึ้นนะคะ และสามารถตกแต่งได้ทั้งพื้นและผนัง กระเบื้องเป็นเนื้อพอร์ซเลนรับน้ำหนักได้ดี ทนความร้อนทนแดดทนฝนค่ะ